ท่านด้วยผมก็กลับมาอยู่กับ ช่องที่ผมเปลี่ยนไปก็ คือช่องว่า Fire ครับ วันนี้ Fire จะ พามา เล่นเกมผีครับซึ่งเกมผีที่ผมจะเล่นในวันนี้ เกมนี้ดีกว่า คืนสยองของบ้านผีสิงนะ ไอ้เจ้าฮักกี้ วันนี้เราจะมา เล่นเกมฮักกี้ กัน ก็มีมือสีเหลือง มือสีเหลืองกับมือม่วง มีหลายสีนะ chapter สองก็จะเป็นมือสี มือ มือจาก มือแดงจากมือมือน้ำเงินเป็นมือเดมือไม่ใช่มือ มือเขียว เดี๋ยวเราจะรอเราโหลดเสร็จก่อน หน้าปกก็รู้แล้วมันคือฮักกี้ครับ จะดูไอ้ตรงนี้สีตรงหน้าออกมัน มันยืดบ่โอเคโอ้ดาวน์โหลดโคตรเร็วเลย โอเคเราจะมาเล่นเกมกันเลยครับ กด นะเพย์เลยครับ เรามาครับจะเป็นเกมหลอกหรือเปล่าไม่รู้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเกม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมสงสัยเฉยๆว่าทำไมเกมมันเหมือน Siren Head แล้วเราก็มาอยู่ในห้อง ห้องโง่ๆห้องหนึ่ง นี่เราก็เจอกุญแจแล้ว โอ้โหทำไมมัน เลื่อน เลื่อนแล้วทำไมมัน มันไอ้นี่จัง เปิดตู้ดิ มีอะไร ไม่มีเปิดตู้ไม่มีไม่ใช่ไม่มี ประตูกระดาษว่ะ เอาเสียงก่อน เผื่อมัน เผื่อไอ้ฮักกี้มันโผล่มาจะเอ๋ จะเอ๋แล้วทีนี้เสียงมันไอ้เนี่ยตกใจ เฮ้ย ใครใครโง่มันเอากุญแจมาซ่อนไว้ในโถส้วมวะ หรือว่ามันอุ้ยเหี้ยตกใจเอ้า วัด ฮักกี้มา ตกใจหมดเลย มันไม่ได้ jump scare แต่ว่ามันวิ่งมาแล้วมันมีเสียงเบียวเหมือน เหมือนเกมไอ้ Siren Head นะที่มันวิ่ง เข้ามาหาผมผมเคยเล่นครั้งหนึ่ง และได้ลงไปในท่อระบายน้ำโง่ๆหนึ่งจนเข้าไปใน ห้องท่อระบายน้ำโง่ๆ ที่เป็นสีดำๆ และมันก็ ที่ผมหยุดเงียบไม่ใช่อะไรเห็นมันเห็นมันเต็มเต็มตาเลย มันมันอยู่ตรงนั้น ปิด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 ก่อน กระตูเข้าตู้ ปิดตู้สิวะ เออ แต่เราต้องบอกด้วย สีสันนี่มัน ทำไมรู้สึกว่ามันกระพริบอยู่ตลอดเวลาเป็นสีเรนโบว์เลย มันไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ผมก็ ขอเก็บกุญแจก่อน ผมว่าไอ้ฮักกี้นั่นมันจะไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินผมก็ ไป ไปกัน เกมนี้เป็นเกม Play Store ที่ ที่ผมโหลดมาอุ้ยอ่ะ เจอแฮกกี้อีกแล้ว โอเคเราจะเล่นแค่นี้แหละ บาย